งานของเราเราตั้งใจพัฒนาเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่ดี และก็เรื่องพันธุ์มันที่เหมาะสมกับที่ของพี่น้อง วันนี้นะครับผมยอมรับนะครับทีมงานของเราทุกคนก็ปากและออกปากเหนื่อยกันทุกคน แต่ทุกคนไม่ท้อว่าบางครั้งการทำงานนะมันเหนื่อยมันเหนื่อยมันท้อได้แต่เราอย่าหยุดเพราะว่าคนที่เหนื่อยและท้อมากกว่าเราและลำบากกว่าเราก็คือพี่น้อง เอฟ ซี ของเราเพราะว่าเขาไม่มีที่พึ่งและเขาไม่มีความหวังละเราในทีมงานของผู้จัดการมันในตัวแทนของทีมงานของผู้จัดการมันทุกคนนะครับที่เป็นส่วนหนึ่งในในโครงการวิจัยเนี่ยทีมงานว่าเขาไม่มีที่พึ่งและเราคือที่พึ่งที่หวังสุดท้ายของพี่น้องสมาชิกละถามว่าวันนี้ถ้าระบบผู้จัดการมันยังตอบโจทย์ ไม่ได้เรื่องของผลผลิต ยังสร้างคุณค่าตัวเองยังไม่ได้ยังสร้างความ จิตวิญญาณในเรื่องของอาชีพการปลูกมันยังไม่ได้ เขาคงไม่มีที่พึ่งที่หวังละดังนั้นเราคือที่พึ่งที่หวังสุดท้ายของพี่น้องสมาชิก เอฟ ซี ระบบผู้จัดการมันดังนั้นเราจึงไม่มีสิทธิ์ที่จะบ่นว่าเหนื่อยเราจึงไม่มีสิทธิ์ที่จะบ่นว่าร้อน และเราก็คงจะท้อไม่ได้เพราะว่าคนที่ โดนโนติส ยื่นให้ทวงหนี้คนที่มาทวงหนี้เขาทุกวันเขาเจ็บปวดดังนั้นเราก็ขอ ตอบแทนพี่น้องสมาชิกเป็นอย่างนั้น
ให้เป็นเหมือนดังว่าแข็งแรงกว่า ไม่ยอมพ่ายแพ้มัน